ผาสิงห์เหลว สิงมันเหลียว สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ แนะนำโดยหมอ ชนธิดา ปุ่น <laughs> ปุ่น ผาสิงห์เหลียว วิดีโอ <laughs> ที่รูปมันจะมีที่อยู่ปุ่น ผาสิงห์เหลียว มีใครไม่เอานะครับตามเนี้ย แต่ว่าสวยงามน่าดู เปิดเข้ามาจัดจะดีครับ เป็นของเทศบาลตำบล บ้านตาลหอด ไปรูปแล้วครับ หมอชนธิดา เตียวลงไปได้ครับ ชื่อว่าผาสิงห์เหลียว ได้ครับ สวยงามครับ ธรรมชาติ มีไฮไม้แอลครับ นักท่องเที่ยว แต่ว่าเพื่อนเนี้ยดีครับ จะมีเสาหินนะครับ ที่บอกว่า สูงที่สุด นะครับ นี่แสดงว่าเปิ้นก็จัดไว้จะดี นี่เสาหินนะครับ
หนึ่งสอง เตะเตะค่ะ หนึ่ง
โอ้ ธรรมชาติงามครับ เนาะ
สวย อันซีนของจริงที่มีใครมาคะ
ของจริงยังมีใครมาเตี้ย
ถ้ามาก่อนเตอะ
คงมีมาเหมือนกันนะ
ลม
คงมีมาเหมือนกันนะเอาโห โอ้ โหน้ำ <laughs> เขาโหน้ำ
จะไปโฮสหนูเนอะ
เขาโหน้ำ <laughs> เทศบาลเพิ่นมาโหน้ำโหน้ำดอกเพิ่น